สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิด นี้เราก็จะมาวงกลมเกมที่เราเบื่อที่สุด แต่ว่ามันแต่ว่ามันนี่ โอเคมาวงกันเลย เติมด้วยสี เอาเป็นสีแดงดีกว่านะ สีแดง โอเค เกมที่ไม่ชอบ คืออันนี้ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ นี่ด้วยนะ เออมันนี้ชอบนะ มันเป็นแอปติดต่อ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ตวีอะไม่เกี่ยวนะคะ ชอบค่ะ อันอื่นก็ชอบหมดเลยเนาะโอเคประมาณนี้นะ โอเคจะ อันนี้ เราจะมา ทำอะไรกันดี วัน เล่นเกม มา เดี๋ยวจะกินข้าวไปด้วยยังไม่ได้อาบน้ำเท่าไหร่เลย ไม่กินละ หมดแล้ว ไม่อยากมาเสียงรบกวน เสียงอาจดังเนาะ โอเค นี่ก็เป็น เป็นเกมที่ฉันเล่นทุกวัน แต่บางวันก็ไม่ได้เล่นนะ โอเคน้องๆ ฮ่ากว่าจะเจอแอปที่เพิ่งทำคลิปให้ทุกคนดูในวันนี้ เป็นร้านปีมากเลยนะจ๊ะ กว่าจะหาได้เนาะ นี้เราก็ไม่ได้มีอะไรมาก อันนี้เป็นแค่เกมธรรมดาทั่วไป แต่ไอตัวนี้ไม่ต้องนะ เอาไว้ถ่ายคลิป แต่ตอนนี้น่าจะเจอดีแล้วแหละ เราจะถ่ายคลิปกันในนี้เลยนะจ๊ะ แต่ขอเราขอปิดแล้วเปิดมาอีกทีตอนเราถ่ายเสร็จแล้วกัน เอ๊ะ เราจะถ่ายเป็นแบบยังไงมันลง TikTok ปะ โอเค งั้นเรามาทำตรงนี้กันก่อน วิธีการทำก็ไม่ค่อยมากนะ แล้วก็ตัดมาอีกที ทำเสร็จแล้วผมให้เรียบร้อยนะ แล้วเดี๋ยวมันก็ได้เองนะทุกคน แต่ตอนนี้เราจะไม่ตัดทำให้ดูเลย คนอื่นเขาอาจจะไม่ทำอย่างนี้กัน แต่เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่จะเริ่มมาทำให้หรือน้องนั่นเอง หนูไม่ใช่พี่หรอก น้องเราแหละ คือ พี่หาแอปนี้มาเพราะว่าจะทำให้ทุกพี่ๆคนดูนะ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก แต่แค่อยากให้มีคนติดตามอะไรบ้างอย่างนี้นะ คือไม่ค่อยได้ทำคลิปบ่อยมาก เล ยแบบ ก็ไม่ค่อยดีอ่ะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้บ่อยขึ้น แต่บางครั้งก็จะลงแต่ TikTok อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ มันก็ไม่ได้ค่อยเท่าไหร่นะ ชุดมันก็ไม่ได้สวยเลยมากนะ โอเค โอเค ทำหน้าตามันดูสวยๆหน่อย โอเค ทำท่าดีๆหน่อย โอเค เปิดมาอีกทีมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ที่ทุกคนเห็นกันนะ โอเค ตัวต่อไป ตัวนี้ อะไรมาอะไรมา อ่ะเราจะมาลองเพลง ตาสีแดงนี่ไง มา เอาตัวธรรมดาก่อนนะ ตัวนี้พี่แต่งเอง เอาตัวนี้แล้วกันฮะ เอามาเลยนะ อยาก โอเค เรามาทำกันเลย นี่ไง ทำนี้ก่อน เปิดมามันก็จะเป็นผู้หญิงเลยใช่ไหมล่ะ ผู้หญิงที่ดูสวยอ่ะ อืม ประมาณนั้นนะ ไอ้ที่เขาทำกันก็ทำกันอย่างนี้แหละ เปิดมันก็จะเป็นผู้หญิงสวยๆแบบนี้ โอเค งั้นเราเลิกทำคลิปกันเถอะ เจอกันวันพรุ่งนี้ นะจ๊ะ